ผ้าไหมอะไรของไทยเวลาตรุษจีนเขาก็เต็มที่แต่เวลาของมุสลิมเรากลับเฉยๆกับวันอีด ไม่ได้นะครับนะเรียกว่าใส่เสื้อมาแบบโอ้โหไม่เคยใส่ที่ไหนมาก่อน <laughs> โอ้เห็นแล้วตะลึงงึนงันนะครับ เอาสุนนะดูฮะดีษนบี กานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยัลบิซุยามัลอีด บุรดะฮัมรอ ปรากฏว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสวมใส่เสื้อคลุมสีแดงในวันอีด คำว่าสีแดงมีหะดีษบางบทบอกว่า เสื้อสีแดง นะครับแต่ว่าหะดีษนี้บอกว่าเสื้อคลุมนบีเนี่ยสีแดง แดงในที่นี้คือไม่ใช่แดงแบบ แดงแจ๊ดเลยนะ แดงมีลายอย่างอื่นมาด้วย แดงมีดำมามีไม่ถึงกับแจ๊ดเลยอย่างเงี้ยนบีห้าม นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแดงแล้วก็มีลายอย่างอื่นเข้ามาปะปนด้วยอันนี้ไม่เป็นไรนะครับ นะแต่ตรงนี้เนี่ยบอกให้รู้ว่านบีไม่เคยใส่แต่พอวันอีดนบีใส่ ฉะนั้นหลักฐานตรงนี้บอกให้รู้ว่าการละหมาดอีดเนี่ยอีดเป็นวันอีดเนี่ย เป็นวันรื่นเริงของเรานะครับที่ศาสนาอนุญาตให้รื่นเริงได้ฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ หน้าที่ที่จะต้องทำให้วันเป็นวันอีดจริงๆอย่าให้เป็นวันอีดที่หงอยเหงานะพี่น้อง วันอีดของเราไปนั่งร้องไห้ที่กูโบมันใช่เรื่องอะ กูโบที่นี่นะมัสยิดอาติกนะครับเป็นเจ้าของนะ แต่มีพ่วงสองมัสยิดเข้ามาพ่วงเพราะเกิดขึ้นใหม่หลังจากนั้นมัสยิดบางอุทิศและมัสยิดเอมุคอยรอ จริงๆถ้าปิดได้เราน่าจะปิด นะครับแต่มันปิดไม่ได้สงสัยประตูพังแน่ นะฮะ คือก็ต้องสอนกันนะครับ มีอย่างที่ไหนนะครับอิหมัมเนี่ยละหมาดอีดเสร็จแล้วแทนที่จะบอกให้ไปเยี่ยมญาติพี่น้องอิหมัมเองเนี่ยนะครับไปอยู่ที่ไหนไปยืนที่กูโบเป็นเจเวตเลย อิหมัมดูออหน่อยอิหมัมไปดูออ ก็ดูอออิซิกูโบป้าบได้เงินใส่ซองมาปั๊บไปยืนต่ออิหมัมหลุมนี้หน่อย โอ้โหอิหมัมตอนนั้นไม่บางมัสยิดเนี่ยครับอันนี้สายรายงานซอฮีฮ์นะ อีดอีดีนัดฮาไม่เชือดกุรบันนะครับวันอีด ทำไมอ่ะอาหารมื้อแรกที่นบีบอกให้เป็นเนื้อกุรบันเปล่าอิหมัมนี้อเลมกว่านบี ไปยืนจุติอยู่ที่กุโบ ยืนเป็นเจเวต อิหมัมหลุมนี้หน่อยก็ดูออให้ ไม่มีครับ พี่น้องลองดูนะ การลื่นเริงของประชาชาติอื่นวันคริสต์มาสเนี่ยเขาไปที่ไหนฝรั่งไปกูโบเปล่า ไม่ไปนะครับ ปีใหม่ฝรั่งไปกูโบเปล่าก็ไม่ไป สงกรานต์วันที่13 เมษายนวันอีดของไทยมีใครไปสุสานบ้าง ไม่มี ตรุษจีนไม่มีเขา ไม่มีคนจีนไปสุสานไม่มี เดี๋ยวไม่เป็นมงคลสำหรับเขาอีกวันที่เขาจะล้างป่าช้าเขาจะล้างของเขาไปเลยแต่วันอีดของเขาเขาไม่ไปกูโบไปสุสานนะ แต่อีดของมุสลิมไปกูโบ ไปนั่งร้องไห้เสียใจนบีบอกว่าเป็นวันอีดรื่นเริงเรากลับไปร้องไห้เสียใจนะครับนะ งั้น วันอีดแต่งตัวที่ดีที่สุดสำหรับเรา บางคนเนี่ยเขาเนียดไว้เลยนะ อีดเล็กกับอีดใหญ่เนี่ยซื้อเสื้อใหม่แค่สองอีด ซื้อเฉพาะใหม่เลยนะแบบไม่เคยใส่มาก่อนวันอีดเนี่ยใส่ นะครับก็แล้วแต่นะครับ สามคือเรียกว่าถ้าทำก็ได้สุนนะของท่านนบี ข้อที่สาม มีสุนนะให้รับประทานอาหารเล็กน้อยก่อนออกไปละหมาดอีดิลฟิตรีที่ลานมุศอลลาหรือที่มัสยิด ท่านอานัสกล่าวว่า กานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลายะกดูเยามัลฟิตรีฮัตตายะกุละตะมารอติน ตะมัดนี่ อินทผลัมแห้งหรือสดครับ ฮะแห้ง รูตอบอ่ะ สด งั้นนบีเวลาจะ กินอาหารที่ซอโฮเนี่ยซอโฮเนี่ยนะครับนบีก็จะใช้ อะไรแห้ง กินตะมัดแต่พอตอนละศีลอดกินรูตอบสด แต่ว่าพวกเรานั้นจะละหรือไม่ละแห้งลูกเดียวไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> แห้งอย่างเดียวมีสุเหร่าไหนบ้างละศีลอดเลี้ยงอินทผลัมสดอ่ะเอาบอกเลย แห้ง โอ้สดไม่ต้อง มันหลายตังค์หลายตังค์ แล้วมีมัสยิดไหนบ้างเลี้ยงอินทผลัมอัจวะ อัจวะนี่กิโลเป็นพันนะครับ ฮะลูกหนึ่งประมาณ10 กว่าบาทเม็ดเดียว อัจวะอินทผลัม ประเภทเดียวที่อาหรับไม่ยอมให้ชิม ตอนนั้นที่ไปนะฮะ1 ริยัล1 ริยัล10 บาท เม็ดหนึ่งนะ10 กว่าเม็ดเดียว10 กว่าบาทนบีบอกกินทุกเช้า7 เม็ดไสยศาสตร์ไม่เข้าใกล้ โอ้โหแต่แพงบรรลัยจักรเลย แต่อร่อยนะครับ ถ้าสดได้ก็สดนบี ปรากฏว่าท่านนบีจะไม่ออกไปละหมาดอีดิลฟิตรีในช่วงเช้าจนกว่านบีจะรับประทานอาหารจะรับประทานอินทผลัมเสียก่อน ฉะนั้น การเดินการออกไปละหมาดอีดิลฟิตรี ไปละหมาดอีดเนี่ยให้กินอะไรไปด้วย อย่าไปแบบท้องแห้ง เพราะอะไรรู้ไหม วันอีดไม่ได้บวชแล้ว พี่น้องมีความรู้สึกงี้ไหม ผมเนี่ยมี พอเช้าวันอีดไม่อยากกินอะไรเลยเหมือนกับเรายังบวชอยู่ จริงไหมก็บวชมาทั้งเดือนน่ะพอเปิดตู้เย็นเฮ้ยไม่ได้นี่บวชหรือเปล่า เป็นวันอีดต้องนั่งหงองทำใจก่อน หงองอ๋อ มันบวชไม่ได้ในวันอีด ต้องนั่งหงองหงองเป็นไก่เลยนะ ฉะนั้นนบีจะกินก่อนกินขนาดไหนบางหะดีษระบุบอกว่าเป็นจำนวนขี้ จำนวนขี้เนี่ยคือไม่คู่นะครับ ไม่ใช่กินอินทผลัมไปอึไปกินอินทผลัมไปอึไปไม่ใช่นะครับ จำนวนขี้ก็คือเม็ดหนึ่ง3 เม็ด5 เม็ด นะเวลานบีหยิบเนี่ย3 นิ้วหยิบ ผลัมเวลาฉีกโรตีขนมปังใช้3 นิ้ว ดูแบบ หยิบมาน้อย นะครับ แต่บางอย่างหยิบ3 นิ้วไม่ได้บางครั้งนบีก็หยิบ5 นิ้ว นะ เอานะสุนนะนบีกินรูต๊อบ หรืออินทผลัมนะครับในช่วงเช้าหรืออาหารอะไรก็ได้ถ้าหากว่าอินทผลัมไม่มีถ้ากินอินทผลัมก็ได้สุนนะนบีนะครับ ข้อที่4มีสุนนะให้ละหมาดอีดทั้งสองที่ลานกว้างมุศอลลาซึ่งปรากฏว่าขณะที่ท่านนบีมีชีวิตอยู่นั้นท่านรอซูลไม่เคยละหมาดอีดทั้งสองที่มัสยิดแม้แต่ครั้งเดียว นบีไม่เคยนมาดอีดอีดินฟิตรีอีดินอัฎฮาที่มัสยิดเลยแม้แต่ครั้งเดียว ฟันธงเลยนะครับ ฮะ บอกสมศักดิ์บอกตอนฝนตกล่ะก็เขาว่าอ้างกัน อ่ะพี่น้องดูหะดีษดูในชีต วันนี้เอาในชีตไปยกหลักฐานเลย ท่านอบูฮุรอยเราะห์ได้เล่าว่าอันนะฮูอัศอบะฮุมมาตอรุนฟีเยามิอีดินฟะศ็อลลาบิฮิมุนนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศอลาตัลอีดิฟิลมัสยิด ท่านอบูฮุรอยเราะห์เล่าว่าแท้จริงฝนตกยังพวกเขาคือบรรดาซอฮาบะห์ในวันอีดท่านนบีมุฮัมมัดจึงละหมาดอีดนำพวกเขาในมัสยิดหะดีษแบบนี้เป็นหะดีษ ดอแอฟ หะดีษดออีฟครับ ฉะนั้นนบีไม่เคยละหมาดอีดที่มัสยิดเลยแม้แต่ครั้งเดียว ละหมาดอีดเนี่ยฮุกกลมลงมาตอน ปีที่เท่าไหร่ครับ ฮะ ปีที่สองนบีตายในปีที่10 8 ปี2 ปีเป็นวันอีดอีดหนึ่งก็มี2 วันใช่ไหมปีหนึ่งมี2 วันก็8 8 16 16 ครั้งที่เป็นวันอีดนบีไม่เคยละหมาดที่มัสยิดเลยแม้แต่ครั้งเดียว ทุ่งโล่งตลอด นี่สุนนะนบี มี โต๊ะ